ในอดีตโรคเอดส์คือโรคที่น่ากลัว ปัจจุบันด้วยวิทยาการทางการแพทย์ที่ทันสมัย มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำให้โรคเอดส์ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ผ่านมา หากดูแลตัวเองดีๆ กินยาตามคำแนะนำของแพทย์ ผู้ป่วยก็สามารถอยู่ร่วมกับสังคม ครอบครัวได้อย่างมีความสุข ปัจจุบันยารักษารวมทั้งการศึกษาค้นคว้าและวิจัย ทำให้เกิดการรักษาที่มาถูกทางในรูปแบบต่างๆ รวมไปถึงการใช้ยาเพร็พป้องกันเชื้อ HIV เพร็พ ย่อมาจาก Pre-Exposure Prophylaxis คือยาที่ใช้ในการป้องกันเชื้อ HIV ก่อนการสัมผัสโรค โดยการรับประทานยาวันละ 1 เม็ดทุกวัน แต่เพร็พไม่สามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่น ๆ ได้ จึงยังจำเป็นต้องใช้ถุงยางอนามัยในการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่น ๆ ด้วย เพร็พเหมาะสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงติดเชื้อ HIV สูง ได้แก่ชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชาย ผู้ที่มีเพศสัมพันธ์กับผู้ที่มีเชื้อ HIV ผู้ที่มีคู่นอนหลายคน ผู้ที่ทำงานบริการทางเพศ ผู้ที่มาขอรับบริการ Post Exposure Prophylaxis หรือ PEP อยู่เป็นประจำ โดยไม่สามารถลดพฤติกรรมเสี่ยงลงได้ ผู้ที่ใช้สารเสพติดชนิดฉีด และผู้ที่มีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ภายใน 6 เดือนที่ผ่านมา
เพร็พคือการให้ยาเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ติดเชื้อ HIV ก่อนที่คนคนนั้นเนี่ยจะไปเจอหรือไปสัมผัสกับเชื้อ HIV นะครับภาษาอังกฤษเรียก pre คือก่อน หลักการคือว่าเราพบว่ายาต้าน HIV ที่เอามารักษาคนไข้ที่ติดเชื้อแล้วนะครับนะบางตัวถ้าให้คนที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อกินล่วงหน้าไว้ก่อน ยาก็จะไปสะสมอยู่มากพอในเนื้อเยื่อที่เป็นทางเข้าของเชื้อ เมื่อเจอเชื้อเข้าจริงๆ เชื้อที่เข้าไปก็จะถูกยาที่ไปดักรออยู่แล้วฆ่าทำลายไป คนที่กินยาเพร็พอยู่ก็จะไม่ติดเชื้อ HIV ขึ้นมา เพราะฉะนั้นยาเพร็พเป็นการยาป้องกันการติดเชื้อก่อนที่จะไปเจอกับเชื้อ ถ้าพูดอีกตัวหนึ่งนะครับนะอย่าให้สับสนนะครับนะอีกตัวนึงเขาเรียกว่า PEP นะ PEP เนี่ยก็คือ post คือหลังเพศสัมผัสเชื้อ เพราะฉะนั้นยา PEP นะครับก็คือยาต้านฉุกเฉินนะสำหรับคนที่ไปสัมผัสเชื้อมาแล้วก็รู้ตัวนะครับรีบมาหาหมอ ภายใน 72 ชั่วโมง หลังจากไปเจอเชื้อเข้ามานะครับนะแล้วก็รีบอัดยาเข้าไปอย่างทันทีเลยนะครับนะยาเพร็พก็จะเป็นยา 3 ตัว ยาเพร็พมีรอเรือก็เป็น2ตัว เพราะฉะนั้นป้องกันก่อนสัมผัสเชื้อเชื้อยังไม่มา แต่หลังสัมผัสเชื้อเพร็พเนี่ยนะครับต้องเป็นยา 3 ตัวให้กินไป 1 เดือนนะครับนะเพื่อจะป้องกันไม่ให้คนที่เพิ่งรับเชื้อเข้ามาแต่เชื้อจะได้ไม่กระจายออกไปไม่ติดเชื้อขึ้นมานะครับนั่นคือยาเพร็พนะครับคงไม่มีใครไม่ว่าติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อในกรณีนี้คือไม่ติดเชื้อนะถึงมากินเพร็พนะคนไม่มีใครที่มีคนบางกลุ่มนะครับนะที่ไม่สามารถจะใส่ถุงยางอนามัยได้ทุกครั้งกับทุกคนที่เขามีเพศสัมพันธ์ด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องมีใจกว้างเปิดช่องทางเลือกให้กับคนกลุ่มเหล่านี้ ที่ไม่สามารถจะใส่ถุงยางอนามัยได้ทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ สามารถมีสิทธิ์เลือกในการใช้เพร็พได้ โดยใช้เพร็พฟรีได้ด้วยจากของบัตรทองที่ว่านี้นะครับนะ เพราะฉะนั้น เรารู้นะครับว่าถ้าเรากินเพร็พ โอกาสที่รับเชื้อเข้ามาเนี่ยเมื่อกี้บอกว่าเกือบจะเป็นศูนย์เลยนะครับนะ5รายในล้านราย เมื่อกินเพร็พไม่รับเชื้อ เราพูดกันไปในตอนที่แล้วว่าคนที่กินยาต้านติดเชื้อกินยาต้านอยู่ จนเชื้อในตัวเหลือน้อยมากตรวจไม่เจอ คนคนนั้นก็ไม่แพร่เชื้อกับใครถึงแม้ว่าไม่ใส่ถุงยางอนามัยก็ตาม การยุติการแพร่ระบาดของเอดส์ในประเทศไทยก็จะเกิดขึ้นได้ เราจะยุติเอดส์ได้ ยุติได้ก็คือไม่มีการแพร่ ไม่มีการรับเอดส์ก็ยุติได้ ขณะเดียวกันเมื่อเอดส์กลายเป็นโรคไม่ติดต่อแล้ว ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ประชาชนทั่วไป บริษัทห้างร้านวัดจะไปรังเกียจจะไปตีตรา จะไปเลือกปฏิบัติกับคนที่ติดเชื้อ กับคนที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อ
เพร็พสามารถป้องกันการติดเชื้อ HIV ได้เกือบ 100% หากผู้มารับบริการรับประทานเพร็พทุกวัน และมีวินัยในการรับประทาน คือรับประทานในเวลาเดียวกันในทุกๆวัน และใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้ง ผู้มีพฤติกรรมเสี่ยงสามารถติดต่อขอรับเพร็พได้ โดยจะต้องงดมีเพศสัมพันธ์ 2 สัปดาห์ก่อนมารับเพร็พ ผู้มารับบริการจะได้รับการตรวจ HIV การทำงานของตับและไต หลังจากที่ได้รับยาเพร็พครั้งแรกจะนัดตรวจเลือด 1 เดือน หลังจากนั้นนัดตรวจเลือดทุก 3 เดือน หากต้องการหยุดยา ผู้มารับบริการต้องมาตรวจเลือดก่อนหยุดยาเพร็พทุกครั้ง การสวมถุงยางอนามัยทุกครั้งก่อนการมีเพศสัมพันธ์ ยังคงเป็นการป้องกันการติดเชื้อ HIV ได้ดีที่สุด รวมถึงการเข้ารับการตรวจเช็คร่างกายเป็นประจำทุกปี เพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองและคนที่คุณรัก เพราะรู้เร็วรักษาเร็ว ก็สามารถรักษาชีวิตให้ยืนยาว และมีความสุขต่อไปได้อีกยาวนาน